Rude boy soldier.
โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็พบกับผมช่อง KENPAWAREZ นะครับ วันนี้นะครับมา ให้ดูการทำงานของคาบูเคเหลี่ยมนะครับ ที่มีเจ็ตนะครับ ก็ เป็นรถ นอกนะครับ ก็เป็นสกูตเตอร์นะครับ ขึ้น dyno แล้วก็จะถ่าย คาบูเคเหลี่ยมให้ดูนะครับ ตอนที่ คันเร่ง ขึ้นลูกชักขึ้นอ่ะแล้วก็เจ็ตออกอ่ะนะครับ ก็เราไปดูกันเลย โอเคครับ นี่ก็กำลัง เข็นไปที่ dyno นะครับ ก็มีเครื่องคาบูนะครับ แล้วก็ท่อ นอกนั้นก็ ไม่มีครับ ยังไม่ได้ขึ้นโครงครับ ก็ไปดูการทำงานของคาบูกันเลย โอเคครับ ก็ ทำการแขวนเครื่องไว้ที่โครงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีพวกหม้อน้ำพวกอะไรครบนะครับ ชุดไฟนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอนวิ่งกันนะครับ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็หลักการทำงานของเจ็ตนะครับ ก็คือ รอบต่ำๆเนี่ย ไอ้ลูกชักอ่ะ สังเกตจากลูกชักนะครับ ลูกชัก ขึ้นเกือบสุด เจ็ตก็จะออกมานะครับ จากถ้วยนะครับ ลูกชัก เกือบสุดทุยลูกชัก ขึ้นนิดเดียวเจ็ตก็จะไม่ออกนะครับ ก็คือการทำงานของมันนะครับ ก็คือในรอบสูงๆเนี่ยเจ็ตจะออกนะครับ ก็ อยู่ในรถสกูตเตอร์ด้วยขึ้น dyno แบบนี้ด้วยนะครับ มันดูง่ายนะครับ ก็ มี น้ำมันออกมาจากท่อนะครับ ก็คือในรอบสูงตอนที่ ลูกชักจะขึ้นสุดแล้วนะครับ น้ำมันก็จะออกมานะครับ ก็ตามคลิปเลยครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจ การทำงานของเจ็ตกันได้มากขึ้นนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่ รับชมรับฟังกันมาจนถึงจุดๆนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ